มี pre ออนไลน์ไหมคะก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมี
มีนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผมอันนี้จะพูดถึงเฉพาะ งานพรุ่งนี้ก่อนนะครับผมซึ่งจะเปิด pre อยู่แล้ว ครับ แฮะ
ก็คือสีดำอ่ะมี250ตัว
โอเคครับสีดำนะครับมีทั้งหมด250ตัวนะครับสีดำ
โดยที่จะเป็นไซส์ M L XL 2XL ตามที่แจ้งไป
โอเคครับก็จะมี M L XL 2XL นะครับผมก็มาดูหน้างานได้นะครับผมที่แจ้งไปรายละเอียดในเพจนะครับ แล้วก็จะมีหมวก2สีนี่นะครับ สีดำแล้วก็สีชมพูนะครับ
สีแดง สีแดงฟอก
สีแดงฟอกนะครับผมก็พูดสีชมพูตั้งนานสรุปใครขายเนี่ย มั่วเลยครับผมก็มีจำนวนจำกัดนะครับผม
หมวกจะเป็น อย่างละร้อย
มีบัตรคิวไหม
นี่คือ
นี่ครับนี่คือบัตรคิวนะครับผม
เพราะว่ามี
นี่มี number ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีเขียนว่าจะเอาไซส์ไหนกี่ตัวหรือว่าอะไรคือรวมๆนี้ห้ามเกิน10ตัวต่อคนนะครับ
เดี๋ยวจะ
มีจำนวนจำกัดนะครับแต่คนที่มาไม่ทันหรือว่าแบบอยากได้มากกว่านี้ก็เดี๋ยวรอ pre เอาหน้างานนะครับผม
ขอเจอซี่ตัวนึง
มีฟรีไม่ต้องห่วงนะครับผมคือ ทุกคนที่อยากซื้อคอนี้ก็คือได้ใส่แน่นอนครับ ใช่ครับคือจริงๆ inspiration ก็คือเห็นช่วงนี้แบบว่า เป็นแบบยังไงอะเสื้อ crop เริ่มมาก็เลยแบบอยากลองให้มันเป็นแบบเสื้อ crop แบบยูนิเซ็กที่ทั้งผู้หญิงใส่ก็ได้ผู้ชายใส่ก็ได้ครับผม
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้คือคอที่ยังไม่ได้ลงนะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้คือสีแดงที่เพิ่มเข้ามาใหม่ครับเดี๋ยววันนี้จะเอาลงเพจนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ก็มีจำนวนจำกัด
เอ็นดูพ่อขา ครับ <laughs> ถ้าไม่ได้ไปหน้างาน pre ยังไงครับผมก็เดี๋ยวจะมีออนไลน์นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยว ติดตาม
รอติดตามอีกทีนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ มีนจะโดนเหยียบไหมคืออะไร <laughs> มี pre ออนไลน์ไหมครับมีนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับอันนี้สำหรับคนที่ จะมางานวันพรุ่งนี้นะครับผม แต่ถ้าใครไม่ได้มาเดี๋ยวมีออนไลน์ให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อ๋ออยากได้อันนี้เหรอครับก็ มาสิมาดูของจริงได้หรือว่าคนที่แบบยังไม่รู้ว่าจะซื้อดีไหมมาดูของจริงหน้าบูธได้อยู่นะครับ
มาตัดสินใจก่อน
แบบมาก่อนได้มาตัดสินใจก่อนมาลองจับดูเนื้อผ้าหรือว่ามาลองดูว่าแบบตัวเองใส่ไซส์อะไรลองมาดูได้นะครับ รอออนไลน์นะได้ครับขอบคุณครับรอด้วยนะ ที่มีคนใส่มีนเหรอครับมีนคนใส่ไซส์อะไรมีนใส่ XL กับ 2XL ครับผมประมาณนะ รีวิวหมวกเนี่ยครับนี่ครับหมวกจะมีสองสีนะครับจะเป็นสีแดงฟอกนะครับแล้วก็สีแบบออกแบบ ดำฟอกเหมือนกันนี่นะครับ พรุ่งนี้เลยแต่ผมยังไม่กล้าแกะเพราะอันนี้เป็นของที่ขายขอโทษด้วยนะ อยากเห็นของจริงครับมาดูหน้างานได้นะครับผม ของจริง งานจัดที่ไหนงานจัดที่ไอคอนสยามครับผมเป็นงาน M Choice นะครับ ดูหมวกหน่อยครับนี่ครับลองหมวกเอ้ยแต่จริงๆหมวกผมว่าคอนี้หมวกสวยครับซึ่งมันก็เข้ากันผมว่านะ หมวกสวยมากนี่ครับรอออนไลน์นะครับได้ครับ เล็กสุดไซส์อะไรเนาะเป็นไซส์ M นะครับเล็กสุดแล้วก็พวกไซส์ M จะเป็นอกแบบ38ความยาว24นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถ้าพรุ่งนี้มาจะมีแบบใบนี้ให้นะครับจะบอกรายละเอียดหมดเลยว่าไซส์ M ไซส์ L XL XXL เท่าไหร่นะครับแบบอกกับความยาวเท่าไหร่นะครับ เปิดรับบัตรคิวกี่โมง10 โมงเลยนะครับผม10 โมงเลย10 โมงเลยแล้วผมจะเข้าบูธประมาณ บ่าย 3นะครับผมซึ่งคนที่จะมารับจากมือมีนก็คือ50ออเดอร์แรกนะครับผม กลัวติดแขนนะครับไม่ต้องกลัวติดแขนเลย ลองมาดูแบบของจริงได้นะครับผมวันพรุ่งนี้ โอ้ยขอบคุณนะครับที่ช่วยกันบอก ราคานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก กดพ่อค้ายังไงครับ ฮะ CEO ขายเก่ง Can you shipping to Japan? Oh, next time. Sorry, only Thai address. Yes, only Thai for sure. หนึ่งคนรับได้กี่ใบครับก็ ในนี้ครับคือเอากี่เท่าไหร่ก็ได้แต่คือจำนวนจำกัดก็คือรวมกันได้แล้วได้ไม่เกินคนละ10 ชิ้นนะครับ ไม่มีกำหนดนะครับแต่แค่ขอแค่ในเนี้ยไม่เกิน10 ชิ้นสำหรับคนที่แบบอยากซื้อนะครับ หมวกเจอแน่มาเจอกันก่อนมา พ่อค้าอยู่ตะกร้าไหนครับผมก็อยู่ตะกร้า market ครับอยู่ชั้นล่างครับจะลงไปเล่นตะกร้าอะไรอะ รถเข็นเหรอ หมวกไปเท่าไหร่ครับ690นะครับผมแล้วก็ตัวสีแดงตัวนี้นะครับจะเป็น 1,290 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นแบบว่าตัวแบบพิเศษของคอนี้นะครับ ส่วนสียืด เสื้อยืดขาวกับเสื้อยืดดำนะครับจะเป็น890นะครับ พี่มินชอบเสื้อสีไหนชอบ3สีเลยครับแดงดำขาว หมดภายใน5 นาทีแน่นอนสาธุก็คือไม่ได้เปิดมาปีหนึ่งแล้วเพราะว่าแบบ ยังไงอ่ะเพราะแบบเราไม่มีเวลาอยากทำด้วยแล้วอย่างแบบว่าเหมือน เราก็ยังไงอ่ะ ทำงานด้วยซะส่วนใหญ่ครับผมก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ได้มาเปิดบูธอีกครั้งก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผมแบบว่านานๆมาทีครับผมแบบว่าไม่ได้แบบ มาทุกแบบว่ามาทุก ครั้งครับผม งานจัดกี่โมงถึงกี่โมงจริงๆบูธเปิดตั้งแต่10 โมงนะครับผมแต่ถ้างานจริงๆก็ ไม่รู้ว่าจริงๆเลิกกี่โมงประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเหรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะแบบ ผมก็กลัวเลทเหมือนกันเลยไม่ confirm ว่างานทั้งหมดจะเลิกกี่โมงนะครับ เราหนุนครับครับผมขอบคุณครับ สีแดงมีไซส์ไหนบ้างสีแดงมี เป็น สีแดงมีไซส์ M กับ XL นะครับผมมี2ไซส์
ขึ้นอก ขึ้นอก
ซึ่งไซส์ M เนี่ยสีแดงนะครับ ไซส์จะไม่เหมือนตัวเสื้อยืดนะครับผมสีแดงจะเดี๋ยวสีแดงไซส์ M นะครับจะเป็นอก 44 ความยาว 30 นะครับผมแล้วก็มี XL นะครับอก 48 ความยาว 32 ครับผม ก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดอีกทีในโพสต์นะครับวันนี้เดี๋ยวลง
เขา
ภายในวันนี้แน่นอนครับ
เขาบอกว่าใส่หมวกให้ดู
เอาตังชั้นไปเลย
ใส่หมวกให้ดูหน่อยเพราะว่าเขาอยากดู
อ๋อมา นี่ครับผมได้หมวกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าไซส์ผมปะไม่รู้ว่าต้องปรับหรือเปล่า นี่ฮะ คือหมวกแต่อันนี้คือแบบพับได้นะแล้วแต่ว่าคนเขาชอบแบบไหนกันนะครับ ที่ได้นะ ก็ได้หมด อาร์ทิมิส ผมต้องปรับก่อน ซื้อทุกสีครับ นี่คือสีแบบว่าสีแบบ วินเทจวินเทจหน่อยนะครับทุกคน เป็นไง เท่ไหมฮะ หรือว่าใส่กับด้านก็ได้นะจริงๆแล้ว
มันขยับได้นะ
ใช่ แต่ได้หมดเลยจริงๆแบบว่าคือแบบเนื้อผ้าอันนี้มากครับแบบว่าไม่หนาไปนะครับผมก็คือแบบดีแล้วก็แบบ ตรงข้างหน้าหมวกนี่คือแบบ คนแน่นอนครับ สีสวยครับของแต่ผมว่าของจริงสีสวยนะ ของจริงสีสวยกว่าแบบว่าในผ่านไลฟ์ หมวกกล้ามใหญ่มากสงสัยหมวกเล่นเวทมาครับผม ใส่ละกลัวไม่เท่เหมือนพ่อค้า อาจจะเท่กว่าก็ได้ ต้องซื้อสีไหนถึงจะมัดใจซื้อทุกสีครับ <laughs> ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Can I get it for free? No way ไม่ให้ ครับผมก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมี โชว์แบบอีกมากมายก็ฝาก งานของวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม ใส่สีแดงหน่อยครับสีแดงแกะได้ไหม
นั่นนะแกะเลยแกะเลย
แกะเลยนะ สีแดงนะครับใช่มันคือสีแดงแล้วตอนแรกผมเถียงขาดใจว่ามันคือสีชมพูทุกคน ไม่แต่อันนี้คือกล้องไม่ใส่ฟิลเตอร์นะก็เลยแบบอยากให้เห็นแบบว่าสีแบบชัดๆจริงๆครับผม คือแบบสีตามที่เห็นเลยแต่ผมว่าอาจจะมีแสงด้วยนิดหน่อย แถมฟรีแมวอ่ะโอ้โหเอาพ่อค้าไปดีกว่าผมไม่ให้แมวฮะห่วงมาก
เบอร์ตัดคลิปให้พี่ยังอ่ะ
จัดร้านเสร็จอย่างนี้ <laughs> ยังครับมัวแต่พูดอยู่นี่แหละ ขอขายของก่อนได้ไหมอ่ะ นี่นะฮะ นี่สีแดงนะครับสีแดงฟอก โอ้ยดูดิแบบสีของจริงสวยนะครับทุกคนแบบว่า จีนแน่นอนพูดจริง พี่ก็มองเป็นสีชมพูเห็นไหมใครทีมสีชมพูครับ จริงแบบว่าผมว่าสีชมพูจริง CEO แจกบัตรเข้างานป้าคะ ไม่ได้แจกบัตรเข้างานครับถือว่าให้ benefit กับแบรนด์อื่นไป ก็มาหาผมที่บูธจริงๆพรุ่งนี้ผมก็ออกบูธอีสกินนะ ก็เลยให้สิทธิ์เขาไปครับผมมาแจกนี้แบบ ไม่ได้ <laughs> โดนด่า ชมพูค่ะใช่ไหม ชมพู อันเนี้ยสีแดงอันเนี้ยชมพูจริง ครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ฝากแชร์กันด้วยนะ คิดถึงทุกคนนะครับผมไว้เจอกันนะ ฮ่า <laughs> สีแดงเหรอไม่ใช่สีชมพูจริงปะคือชมพู สีนมเย็น ย่าถูกสีนมเย็น ใช่ เชื่อผมดิ Pink yeah absolutely pink buy one get พี่มีนนะ no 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 โอ้โห โอ้โห ถ้ามาชี้กับนิชาเรียกลูกค้าได้ผมพามาแน่นอนผมกลัวแบบปุ๊บ วางปุ๊บแล้วก็หายเข้าไปในงานเลยแล้วก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลย ผมก็จะไปแจ้งความว่า ลูกชายกับลูกสาวผมหายช่วยด้วย อยากเจอแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะทุกคนโอเคครับพักผ่อนนะเดี๋ยวผมไปจัดบูธต่อละ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้ใน
โอเคครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวอ่านได้ในเพจนะครับแล้วก็เดี๋ยวสีแดงมาลงให้เห็นในเพจแน่นอนครับผม ฝากแชร์ด้วยนะขอบคุณครับ บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ บาย บ๊ายบาย